สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผม ให้ดูแบบจับฝาวาล์วนะครับ แบบนี้ไว้สำหรับ ควักเบ้า ปาด ได้หมดเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นแบบที่ใช้กับเครื่องกลึงที่ใช้3จับนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้4จับในการตั้งนะครับ อันนี้ใช้ตัวนี้ก็ตรงเหมือนกันนะครับสำหรับแบบที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาให้ดูกันเลย วิธี ทำก็คือ เราก็แค่เอาฝาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นของมีโอเนี่ย ลูกค้าจะต้องทำรูตรงนี้นะครับ ใช้ดอกสว่าน10 มิลนะครับ เจาะลงไปให้เท่ากับ รูฝั่งนี้ครับ ที่ใส่บูท หลักเสื้อนะครับ ในแบบเนี่ยผมจะมีน็อตแถมไว้ไปให้หมดนะครับ นี่นะครับ น็อตจะติดอยู่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็แบบมานะครับ ในแบบเนี่ยผมจะเขียนไว้ให้นะครับ in ก็คือด้านบนนะครับ ด้านบนก็คือทาง ID นะครับ เอาทาง ID ลง แล้วก็ล็อกน็อตปกตินะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วลูกค้าก็ขึ้นเครื่องกลึงได้เลยนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่ามันเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง ลูกค้าสามารถเคาะได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถเอาขึ้นได้เลย ลูกค้าใช้มีดที่จะปาดนะครับ จิ้มรู วงกลมที่ลูกค้าเขียนไว้นะครับ แล้วก็หมุนดูนะครับว่ามันกลมไหม ถ้ามันกินฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ลูกค้าสามารถตีฝาได้นะครับ โดยใช้อลูมิเนียมหรือว่า ไม้แข็งๆนะครับ เคาะเบาๆครับ ก็จะกลมแล้วครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจซื้อชุดนี้ไป ผมสามารถ ติดต่อผมได้ แล้วผมจะมีคลิปในการตั้งมาให้ดูกันนะครับโอเคครับ ก็ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ